ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นักโบราณคดีฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตันคาเมน เด็กหนุ่มผู้เป็นกษัตริย์แห่งอียิปต์โบราณ แต่สิ่งที่น่าพิศวงไม่ใช่แค่สมบัติทองคำมหาศาลแต่คือปริศนาการตายของพระองค์ที่ยังหาคำตอบแน่ชัดไม่ได้จนถึงวันนี้ บางทฤษฎีเชื่อว่าพระองค์สิ้นพระชนม์จากอุบัติเหตุล่าสัตว์ บางทฤษฎีเชื่อว่าเกิดจากโรคร้าย แต่มีอีกเสียงกระซิบว่าพระองค์อาจถูกลอบปลงพระชนม์ กะโหลกศีรษะที่แตกร้าว กระดูกขาหักร่างที่ถูกเผาไหม้บางส่วน มันคือร่องรอยอุบัติเหตุ หรือร่องรอยของการฆาตกรรม ปริศนานี้ยังไม่มีใครไขได้แม้เวลาจะผ่านไปกว่า สามพัน ปี นี่คือหนึ่งในความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกโบราณ ทุตันเคมัน